โซ่รถจักรยานหย่อนทำให้โซ่ตกนะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์ สิบห้า นะครับทำการคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ น็อตจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ให้คลายออกทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อคลายน็อตทั้งสองตัวนี้ออกแล้วนะครับ ใช้ประแจเบอร์ แปด นะครับ ทำการหมุนน็อตหางปลาตัวนี้เข้านะครับ เพื่อทำการตึงโซ่นะครับ โดยให้ทำการหมุนทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เมื่อโซ่ตึงแล้วให้ดูนะครับ ว่าล้อเบียดขอบตรงนี้ไหมนะครับ ให้ล้ออยู่ตรงกลางถ้าได้แล้ว หมุนน็อตที่เพลาล้อเข้าให้แน่นได้เลยนะครับ เมื่อหมุนเสร็จเรียบร้อยก็สามารถนำจักรยานไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา โซ่จักรยานหย่อนเป็นสาเหตุทำให้โซ่หลุดหรือว่าโซ่ตกนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ